Makan Verify Halal Check at Airport Link รามคำแหง
สวัสดีกุ้มครับวันนี้ใครที่เดินทางโดย Airport Link หรือรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องถูกใจทุกคนที่ดูคลิปนี้อย่างแน่นอนนะเพราะตอนนี้ยูซุปอยู่ที่ Airport Link รามคำแหงนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมมาที่นี่ตรงเนี้ยเขาจะมีศูนย์อาหารนะผมแล้วก็มีร้านอิสลามเยอะมากนะผมเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ฟันธงไปเลยว่าร้านไหนฮาลาลหรือไม่ฮาลาลนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูพร้อมยูซุปเลยว่าจะมีร้านอะไรบ้างฮะเดี๋ยวเดินตามไปเลย ร้านนี้ปิดนะฮะผมร้านนี้เป็นร้านบังแวอัฟฟานะครับผมข้าวหมกไก่ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับผมนี่อันเนี้ยเขาจะเป็นเมนูแบบอาหารตามสั่งนะทุกคนหรือสังเกตง่ายๆเลยคือโลโก้มากันนะครับผมนี่ มีโลโก้นี้มั่นใจได้เลยว่าฮาลาลนะฮะ เสียดายเขาหยุดเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อดีกว่าไป นี่อันนี้ในส่วนของร้านลูกชิ้น ชื่อร้านว่าลูกชิ้นปิ้งแอนทอดนะผมนี่เดี๋ยวดูก่อนลูกชิ้นเขาแน่นมากผมเพราะอันนี้เป็นของร้านนิไลลานะผมนี่ ดูก่อนน่าทานมากแต่ละไม้นะผมใครชอบแบบไหนหยิบได้เลยแบบนั้นนะผมนี่ อันนี้ข้างๆก็จะเป็นร้านของอาติยะยำแซ่บฮาลาลนะผมอาหารตามสั่งครัวอิสลามปักใต้นี่มากันแปะแล้วการันตีว่าฮาลาลแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูอาหารตามสั่งนะทุกคน นี่ แล้วก็กะเพราซีดฮาลาลด้วยเช่นกันนะผมอันนี้จะเน้นเป็นเมนูกะเพราเป็นพิเศษเลยมากันมาถึงแล้วสังเกตสติ๊กเกอร์สีเหลืองได้เลยฮะ การันตีว่าเลยว่าร้านนี้ฮาลาลแน่นอนนะผม นี่แล้วก็อันนี้ว่าอันนัสข้าวแกงปักใต้นะผม
เป็นร้านเด็ดร้านดังในแอร์พอร์ตลิงก์ราม
ใช่เป็นร้านเด็ดร้านดังใน Airport Link รามที่คนเลิกงานและจะชอบมาต่อคิวซื้อกันทานที่นี่ก็ฟินทานที่บ้านก็ฟินเหมือนกันไปร้านฟินเบอร์เกอร์ก่อนอันนี้คือร้านเขาจะเปิดในซอยรามคำแหง
เพราะว่า ได้เยอะ
4 นะผมสวัสดีกุ้ม บางอายุไม่มาเหรอวันนี้
วันนี้ไม่มา
บางอายุไม่มา
อาจจะมาค่ำๆครับผม
อ๋อปกติจะมาค่ำๆนะบางอายุดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่าถ้าดูคลิปนี้ทำไมถึงไม่มาเฝ้าร้านหนีไปไหน <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับผมในฟินเบอร์เกอร์นะครับผมขยายสาขา 2 แล้วอยู่ตรง Airport Link รามคำแหงนะครับผมโซนศูนย์อาหารมีให้เลือกหลายอย่างเลยเปิด
มีให้เลือกหลายอย่าง
11 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มนะผมและอย่างฟินเบอร์เกอร์มีวันหยุดไหมสำหรับสาขานี้
ถ้าสำหรับสาขานี้หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
อาทิตย์วันเดียว
วันศุกร์ ก็เปิดบ่าย 2จนถึง 4 ทุ่มครึ่ง
ครับผม
ก็วันเสาร์เช่นเดียวกันวันศุกร์กับวันเสาร์บ่าย 2จนถึง 4 ทุ่มครึ่งครับผม
ครับได้นะครับผมใครที่อยากลองเบอร์เกอร์แบบฟินฟินสมชื่อร้านฟินเบอร์เกอร์มาลองได้นะที่นี่ Airport Link รามคำแหงครับผมขอบคุณบังครับสวัสดีกุ้ม นี่แล้วก็ร้านน้ำด้วยอันนี้จะเป็นร้านชาปักใต้แอนน้ำหวานโบราณนะผมมากันแปะแล้วฮาลาลนะร้านนี้ นี่ แค่เห็นสีก็ชื่นใจแล้วอะดูสิ นี่สเปก ชาเย็นนี่ โอ้คนแบบเข้มๆกันไปเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ข้างๆนะผมจะเป็นในส่วนของร้านไลลาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะผมอันนี้เราก็ทำคลิปไปรีวิวไปแล้วนะนี่ ร้านนี้คือเขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับคุณอนิส
50 บาทค่ะพิเศษ70
เนี่ยทำไมลูกค้าแบบเยอะจังเลยอ่ะร้านเนี้ย
ทำไปดีแล้วค่ะ
ไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ทำช้าหรือเปล่า
อันนี้คือทำเมนูอะไรครับนี้
อันนี้เกาเหลาไก่ค่ะ
เกาเหลาไก่โอเค
เขาให้แบบเครื่องเยอะนะเนี่ยใครอยากมาร้านแบบถูกต้องนะผมพิมพ์ในแอปมากันได้เลยหรือโหลดที่แคปชั่นที่ยูซุปทิ้งไว้ด้านบนนะผมรับรองว่าเจอร้านฮาลาลแน่นอนนะผม เดี๋ยวเหลืออีกร้านหนึ่งนะผม นี่ มีมากันแปะไหมนี่มีด้วยนะผม ทั้งเมนูเฉาก๊วยรสช็อกโกแลตนะผมแล้วก็โกโก้ชาเย็นนี่มีครบเลยร้านนี้สวัสดีกุ้งครับ นะครับผมอันนี้ ถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ที่นี่
20ค่ะ
ยังไงก็มาโดนกับร้านนี้ได้นะผมยาซักกันล้อครับนี้ ร้านฮาลาลในแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงที่ยูซุปพาทุกคนมา recheck นะผมทุกร้านที่มีมากันแปะรับประกันได้เลยว่าฮาลาล 100% นะผมยังไงก็ลองแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้ใครที่ใช้เส้นทางรถไฟฟ้านะผมและที่สำคัญมาไม่ถูกก็โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halal Guide ได้ที่แคปชั่นด้านบนนี้ทั้ง Android iOS รับรองว่าคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวคุณแน่นอนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะไปที่ไหนกันต่อรอติดตามชมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ